ช่องดงรถสวัสดีครับ คลิปนี้มาเจอกับ BMW กันบ้างครับ เป็นรถสวยอีกคันหนึ่งที่คัดมาให้เพื่อนได้รับชมกันครับ
ค่ะมาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะ จะเป็น BMW E36 ปี 1996 ค่ะ จัดทรงลงแม็กเตี้ย นุ่มหนึบ พร้อมชุดแต่ง AC รอบคัน สวยๆ ครับ เอกสารทะเบียนพร้อมโอน ภาษีเต็ม 68 เครื่องเดิม M43 ไม่แก๊สครับ เดินเรียบ ไม่มีสะดุด เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนุ่มๆ ความร้อนปกติ เจาะโปร่งช่องลมแท้ ช่วงล่างแน่น สปริงโหลด โช้คบิวเหลืองไม่มีดัง แอร์หนาว กระจกข้าง M สปอยเลอร์หลังแท้ AC ตรงรุ่น ล้อ BBS จัดทรงลงตัวมาแล้ว การันตี จบทุกระบบแน่นอนค่ะ ภายในสวยสะอาด คอนโซลเดิมไม่กรอบไม่แตก เบาะหนังหุ้มใหม่ แผงประตูภายในไม่แตกตามรูปเลยค่ะ 120 ยังสบายๆค่ะ การันตีเลย ความร้อนปกติหายห่วงค่ะ ชุดสีสวยมีริ้วรอยตามการใช้งาน ตัวรถไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำค่ะ ใครหาใช้งานหรือสะสมบอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถมาดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ส่วนราคาเนี่ยก็คือสามารถที่จะต่อรองลงได้อีกนิดหน่อยนะคะ สามารถคุยกับเจ้าของรถได้เลย
จากรายละเอียดที่เจ้าของแจ้งมานะครับ รถค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สวยด้วย ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะครับ สีก็สดมากครับ คันนี้ถ้าเกิดไปขับเท่ๆเนี่ยผมว่าโอเคเลยครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้อยู่ที่นครปฐมนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 89,900 บาทครับ ราคานี้เจ้าของยังบอกว่าสามารถต่อรองได้ครับ ก็โทรคุยโทรนัดกันนะครับ รถคันนี้ทางช่องให้ไปเลยครับ 4.5 ดาวเลยครับ ถือว่าสีสันได้นะครับ ทั้งภายนอกและภายในเลยครับ ใส่ล้อแม็กก็แมทกับรถมากเลยครับสำหรับการโอนเงินนะครับ ไม่แนะนำให้โอนเงินทุกกรณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินมัดจำหรือเงินต่างๆนะครับ ให้ไปโอนเงินกันที่หน้ารถนะครับ ไปเทสรถไปลองขับ ไปดูเกียร์ไปดูทั้งคันนะครับ ว่ารถมีปัญหาหรือเปล่า พึงพอใจแล้วค่อยจ่ายเงินกันครับสำหรับท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ